โยสวัสดีครับทุกคนวันนี้ก็กลับมาพบกันอีกครั้งในเกม Roblox Tower Defense Simulator กันอีกแล้วนะครับ ก็สำหรับคลิปวันนี้นะทุกคนเราก็จะมารีวิวตัวละคร Tesla Tower ที่เพิ่งอัปเดตเข้ามาใหม่ โดยรายละเอียดตัวละครนะครับ ก็จะเป็นตัวละครสาย CC เนาะกับตัวทำ damage แบบ AOE นะครับ ส่วนสำหรับวิธีการได้เจ้าตัวละคร Tesla นะครับก็คือสามารถซื้อได้ผ่านตัวร้านค้าได้เลยนะทุกคนในราคา 6,000 เหรียญทองนะก็เดี๋ยวเราเข้าไปดูในเกมกันเลยว่าตัวละครนี้นะครับมีรายละเอียดอะไรมั่ง เริ่มกันที่เลเวลที่0ของตัวละคร Tesla นะทุกคนก็คือตัว Tesla นะครับจะสามารถวางได้ limit สูงสุดทั้งหมด2 tower นะแล้วก็มีเรื่องของตัว Lead Detection ให้ด้วยนะครับตั้งแต่เลเวลที่0เลย และ damage ของเขานะครับก็จะอยู่ที่ 20 ระยะการโจมตี 16 แล้วก็ cooldown การโจมตีอยู่ที่ 2.5 วินาที คือลักษณะการยิงของเขานะครับมันจะยิงไฟฟ้าออกมา แล้วก็มันจะไหลทะลุตัวนะครับหรือเรียกว่าการ chain นะ ซึ่งในตอนที่เลเวลที่0นะครับตัวไฟฟ้านะครับจะ chain ได้สูงสุด 5 ตัวนะครับและเมื่อมอนนะครับโดนทำ damage ด้วยไฟฟ้านะครับจะติด stun ด้วยนะเป็นเวลา 0.5 วินาที แล้วก็มีระยะ chain นะครับที่ 40 หน่วยนะซึ่งเป็นของที่โคตรดีเลยนะทุกคนซึ่งทุกคนอาจจะงงตรงนี้นะครับว่าระยะ chain เนี่ยมันไปเกี่ยวอะไรกับระยะการโจมตีของตัวละคร แล้วมันดียังไงนะครับก็เดี๋ยวผมจะขออธิบายง่ายๆนะก็คือระยะการโจมตีนะครับคือระยะที่ตัว tower เราเนี่ยเริ่มทำ damage นะครับหรือว่าเริ่มยิงนะส่วนระยะ chain นะครับก็คือระยะที่มันสามารถ chain ไฟฟ้าไปถึงนะครับได้ไกลที่สุดเนาะแล้วถ้าถามว่ามันกว้างขนาดไหนนะครับ โคตรไกลเลยนะทุกคน ซึ่งตัว Tesla นะครับในตอนที่เลเวลที่0เนี่ยจะมีราคาในการวางอยู่ที่ 2,500 นะ ถัดมาในเลเวลที่ 1 ของตัวละคร Tesla นะครับจะมีแค่เรื่องของการลด cooldown การโจมตีนะครับที่ลดลงมาเป็น 2.25 วินาที แล้วก็ damage เพิ่มขึ้นนะครับเป็น 25 หน่วย นอกจากนั้นก็เหมือนเดิมหมดเลยนะครับทั้งเรื่องการ chain แล้วก็เรื่องของการ stun ซึ่งตัวละคร Tesla ในเลเวลที่1นะครับจะมีราคาในการอัปเกรดอยู่ที่ 1,856 นะครับ ถัดมาในเลเวลที่2นะครับมีการเพิ่มเรื่องของตัว Fire Detection ให้นะ แล้วก็ระยะการโจมตีนะครับก็เพิ่มขึ้นมาเป็น 16.5 นะครับ cooldown การโจมตีลดเหลือ 1.8 วินาที แล้วก็ damage เพิ่มขึ้นเป็น 40 นะครับ นอกจากนี้ก็มีการอัปเกรดเรื่องของการ chain ที่เพิ่มขึ้นมา จาก 5 เป็น chain ได้สูงสุดทั้งหมด 7 ตัว รวมถึงระยะเวลาการ stun นะครับก็เพิ่มขึ้นมาเป็น 0.6 วินาที แล้วก็ในเลเวลที่ 2 นี้นะครับจะ unlock skill ใหม่นะที่ชื่อว่า skill Smite ด้วยนะครับ ซึ่งตัว skill Smite ของตัวละคร Tesla นะครับจะต้องเก็บ stack ให้เต็มหลอดนะ จากนั้นจะเรียกสายฟ้าผ่าลงมานะครับเป็น AOE ด้วยนะ ซึ่ง skill Smite นะครับจะมี damage อยู่ที่ 85 เนาะและระยะความกว้างของฟ้าผ่านะครับจะอยู่ที่ 2 หน่วย แล้วก็มีมิเตอร์ในการเก็บไฟฟ้านะครับจะอยู่ที่ 1,400 นะครับ และตัวละคร Tesla เลเวลที่ 2 นะครับจะมีราคาอัปเกรดอยู่ที่ 8,400 นะทุกคน ถัดมาในเลเวลที่ 3 ของตัวละคร Tesla นะครับ cooldown การโจมตีนะครับจะลดเหลือ 1.4 แล้วก็ damage นะครับเพิ่มขึ้นเป็น 84 นะทุกคน ส่วนเรื่องการ chain นะครับก็เพิ่มขึ้นจาก 7 เป็น 8 เนาะแต่ว่าตัว stun เนี่ยเขาจะลดเวลาลงก็คือจาก 0.6 เหลือ 0.45 นะครับ ส่วนเรื่องของ skill Smite นะครับก็ถูกอัปเกรดมาเหมือนกันทั้งเรื่อง damage แล้วก็ตัวมิเตอร์นะครับ ซึ่ง damage เนี่ยก็จะเพิ่มเป็น 165 และตัวมิเตอร์ในการเก็บไฟนะครับก็เพิ่มขึ้นมาเป็น 2,250 นะครับ และมีราคาในการอัปเกรดนะครับอยู่ที่ 8,450 นะครับทุกคน และในเลเวลสุดท้ายของตัวละคร Tesla นะครับก็มีการเพิ่มในเรื่องของระยะการโจมตีที่ 17.5 นะครับ มี damage เพิ่มขึ้นมาเป็น 105 นะครับ แล้วก็cooldown การโจมตีนะครับจะลดลงเหลือ 1.2 วินาทีนะ และตัว chain ก็เพิ่มขึ้นจาก 8 เป็นสูงสุด 12 ตัวนะครับ และเวลาในการ stun ก็เพิ่มขึ้นจาก 0.45 เป็น 0.55 เหมือนกันนะครับทุกคน ถัดมาในเรื่องของตัวสกิล Smite นะครับก็ถูกอัปเกรดเหมือนกันนะ เริ่มที่ตัว damage นะครับก็อัปเกรดมาเป็น 260 ระยะ AOE จากตัวฟ้าผ่านะครับก็เพิ่มขึ้นมาเป็น 2.5 แล้วก็ตัวมิเตอร์ที่เอาไว้เก็บไฟนะครับก็เพิ่มเป็น 4,900 นะสำหรับตัวเลเวลสุดท้ายของตัว Tesla นะครับทุกคน และสำหรับตัวเลเวลสุดท้ายเนี่ยก็มีราคาในการอัปเกรดอยู่ที่ 51,000นะ ในความคิดเห็นของผมนะครับสำหรับตัวละครตัวนี้นะครับผมมองว่าตัวละครมันน่าจะเล่นได้ตั้งแต่ช่วงกลางถึง late game เนาะเนื่องจากว่าราคามันแพงมากๆนะครับทุกคนตั้งแต่ตอนวางจนถึงในการอัพ max นะครับก็จะต่างจากตัว Electro Shocker เนาะที่เล่นตั้งแต่ช่วงต้นเกมนะครับน่าจะง่ายกว่า แต่ว่าถ้ามองที่การใช้งานผมมองว่าตัว Tesla นะครับเป็นตัวตีหมู่ที่ดีกว่า Electro Shocker นะและตัวเขานะครับก็น่าเล่นมากๆเลยนะทุกคนมีทั้ง CC นะครับแล้วก็ damage ที่มันแรงระดับหนึ่งเลย ก็สำหรับตัวละครตัวนี้นะครับผมก็ rate ให้อยู่ 7.5 เต็ม 10 นะครับสำหรับตัวละครตัวใหม่ โอเคครับก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับคลิปรีวิวตัวละคร Tesla ถ้าข้อมูลผิดพลาดยังไงก็ต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะทุกคน และถ้าชอบคลิปแบบนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งให้ผมด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปวิดีโอ และถ้าอยากให้ทำคลิปรีวิวตัวไหนอีกนะครับก็คอมเมนต์ไว้ด้านล่างได้เลยนะครับทุกคนแล้วไว้เจอกันคลิปหน้าครับบ๊ายบาย